สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า ทำไมนะครับ ไฟหน้าของรถยนต์ถึงเหลือง และไฟท้ายของรถยนต์ถึงไม่เหลืองนะครับผม เชิญรับชมได้เลยครับ เนื่องจากไฟหน้ารถยนต์ในยุคปัจจุบันนะครับ นิยมใช้โพลิเมอร์ชนิดโพลีคาร์บอเนตนะครับในการผลิตขึ้น ซึ่งมีโครงสร้างแบบกิ่ง และเกิดจากโมโนเมอร์ 2 ชนิด นั่นก็คือบิสฟีนอล A และฟอสจีนนะครับ โดยการทำปฏิกิริยาแบบควบแน่น และเกิดกรดไฮโดรคลอริกในระหว่างการทำปฏิกิริยาด้วยครับ โดยต้องเท้าความไปก่อนว่ารถยนต์ในสมัยก่อนนั้น นิยมใช้ครอบไฟหน้าหรือไฟท้ายเป็นกระจกครับ จึงไม่มีปัญหาโคมไฟเหลืองให้เราได้กังวลใจกันนะครับ ในรถสมัยก่อน โดยถ้าเราเคาะดูนะครับ เราจะพบว่าของคันนี้ทำมาจากแก้วครับผม ส่วนไฟหน้าของคันนี้ทำมาจากพลาสติกชนิดโพลีคาร์บอเนตครับ แต่ในปัจจุบันรถส่วนใหญ่นะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นวัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนต เนื่องจากน้ำหนักเบาและทนแรงยึดแรงกระแทกได้ดีครับ และยังสามารถรีไซเคิลได้ เนื่องจากเป็นพลาสติกชนิดเทอร์โมพลาสติกครับ แต่ก็มีข้อเสียหลักๆเลยก็คือโพลีคาร์บอเนตมันทำปฏิกิริยากับรังสี UV ในแสงแดดครับ โดยมีการทดสอบตามมาตรฐาน SAE J576 นะครับ พบว่าโพลีคาร์บอเนตจะเกิดฝ้าถึง 25-35% นะครับ หลังโดนแสง UV ไป 2-3 ปี แต่ถ้าเกิดว่ามีการเคลือบป้องกันแสง UV ไว้นะครับ จะเกิดฝ้าเพียง 6%เท่านั้น ซึ่งการเคลือบไฟหน้าเพื่อป้องกันรังสี UV เนี่ย ก็มีหลายวิธีด้วยกันครับ แต่ในไฟท้ายรถยนต์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับ จะใช้วัสดุคนละชนิดกับไฟหน้า เขาจะเลือกใช้เป็นโพลีเมทิลเมทาคริเลตครับ หรือที่เราเรียกกันว่าอะคริลิกนั่นเอง ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่ได้จากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมครับ สามารถผลิตได้จากโมโนเมอร์หลายชนิด ซึ่งเจ้าอะคริลิกนี้ทำปฏิกิริยากับแสง UV น้อยมากครับ มีการทดสอบตามมาตรฐาน SAE J576 นะครับ พบว่าหลังจากผ่านไป 2-3 ปีเนี่ย ตัวอะคริลิกจะเกิดฝ้าเพียงแค่ 5% เท่านั้น เอ๊ะ แล้วทำไมเขาถึงไม่ใช้วัสดุอะคริลิกแทนที่ของโพลีคาร์บอเนตนะครับ นั่นก็เพราะว่าข้อเสียของอะคริลิกนะครับ ก็คือว่ามันเปราะแล้วมันก็แตกง่ายครับ เมื่อได้รับการกระแทก เช่น เวลาเราวิ่งแล้วมีเศษหินกระเด็นใส่ไฟหน้าอะไรอย่างนี้ แต่เจ้าโพลีคาร์บอเนตนะครับ ก็เป็นรอยได้ง่ายเมื่อโดนฝุ่นผงและทราย แถมยังเกิดฝ้าเมื่อโดน UV แต่ตามมาตรฐานสากล FMVSS 108 นะครับ วัสดุที่จะมาทำเลนส์ของไฟหน้ารถยนต์ต้องผ่านการทดสอบด้วยรังสี UV และต้องเกิดฝ้าแค่ไม่เกิน 30% ของเนื้อเลนส์ ทำให้บริษัทรถยนต์ต้องหาวัสดุมาเคลือบป้องกัน UV ให้ไฟหน้ารถ ซึ่งส่วนมากจะใช้สารเคมีที่ทำมาจากซิลิโคนเป็นส่วนประกอบหลักมาเคลือบไฟหน้ารถยนต์ไว้ครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้รถไปนานๆ ชั้นเคลือบแข็งที่ไฟหน้ามันก็จะเสื่อมสภาพและหลุดออกไป และหลังจากนั้นจะทำให้ไฟหน้ารถยนต์หมองอย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากว่าตัวโพลีคาร์บอเนตสัมผัสกับรังสี UV จากดวงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าไม่มีชั้นเคลือบป้องกันไว้ ถ้าเราต้องการทำให้ไฟหน้ากลับมาใสเหมือนใหม่นะครับ เราต้องกำจัดชั้นของโพลีคาร์บอเนตที่เสื่อมสภาพทิ้งไป และเคลือบป้องกัน UV เพื่อชะลอการเสื่อมสภาพของโพลีคาร์บอเนตครับ แล้วข้อสรุปนะครับว่าทำไมเลนส์ไฟหน้าของรถยนต์ถึงมัว ในขณะที่ไฟหลังไม่ค่อยเป็นครับ นั่นก็คือเพราะว่าใช้วัสดุที่ต่างกันในไฟหน้าและไฟท้ายครับ โดยไฟหน้าใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตซึ่งทำปฏิกิริยากับแสง UV นะครับผม แต่ว่าไฟท้ายใช้เป็นอะคริลิก ซึ่งทำปฏิกิริยากับแสง UV น้อยมากๆครับ เมื่อเทียบกับโพลีคาร์บอเนต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ